ไฮไลท์สรุปผลบอลประจำวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับหยิบยกมา สี่ คู่ สี่ ตัวเช่นเดิมครับ คู่แรกก็อยู่ที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปครับเนเธอร์แลนด์เปิดบ้านต้อนรับกันของฟินแลนด์นะครับคู่นี้ครับแฮนดิแคปกำแพงตั้งขึ้นมาค่อนข้างสูงจัดเลยตั้งขึ้นมาอยู่ที่ สองจุดห้า เลยทีเดียวนะครับสถิติการพบเจอกันนะครับเนเธอร์แลนด์นะครับไม่เคยแพ้แพ้กับฟินแลนด์เลยและเก็บชนะได้รวดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ห้า นัดหลังสุดหรือ เจ็ด นัดทั้งหมดที่พบเจอกันมาก็ตามนะครับแต่สถิติบ่งบอกว่านะครับแฮนดิแคปกำแพงที่ตั้งขึ้นมาเกิน สองจุดสองห้า ขึ้นไปนะครับเนเธอร์แลนด์ไม่เคยข้ามกำแพงตรงนี้ได้เลยเมื่อพบเจอกับฟินแลนด์ครับคู่นี้ครับขอเลือกไปที่ฟินแลนด์ครับน่าจะดูดีกว่าในค่ำคืนนี้ครับและคู่สองครับเป็นคู่ระหว่างเดนมาร์กนะครับเปิดบ้านต้อนรับกันของกรีซนะครับคู่นี้ครับแฮนดิแคปกำแพงตั้งขึ้นมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับก็ถือว่าตั้งขึ้นมาค่อนข้างสวยนะครับสถิติการพบเจอกันนะครับเดนมาร์กทำได้ดูดีกว่านะครับเก็บชนะได้สองเสมอหนึ่งและแพ้แพ้ไปแค่หนึ่งเกมเท่านั้นนะครับค่ำคืนนี้เขาเล่นในบ้านครับคิดว่าอย่างน้อยๆครับน่าจะเฉือนได้ สองหนึ่ง นะครับก็อาจจะรับประทานไม่เต็มประมาณนี้ครับคู่ที่สามครับก็ยังคงอยู่ที่โซนยุโรปเช่นเดิมนะครับโรมาเนียเปิดบ้านต้อนรับกันของออสเตรียนะครับสถิติการพบเจอกันคู่นี้ครับก็เป็นออสเตรียนะครับที่ทำได้ดีกว่าชนะสองเสมอสองและแพ้แพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับกำแพงคู่นี้ก็ตั้งขึ้นมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับและคิดว่าครับคล้ายๆคู่ที่แล้วเลยนะครับถึงแม้จะเป็นฝ่ายไปเยือนนะครับแต่คิดว่าออสเตรียนะครับน่าจะเฉือนโรมาเนียเจ้าบ้านได้ครับแต่ก็อาจจะรับประทานไม่เต็มประมาณนี้ครับและคู่ท้ายครับอยู่ที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนแอฟริกานะครับอียิปต์เปิดบ้านต้อนรับกันของกินีบิสเซานะครับคู่นี้ครับพบเจอกันมาสองครั้งสองคราวนะครับอียิปต์ชนะไปได้หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็เสมอหนึ่งครั้งนะครับแฮนดิแคปกำแพงคู่นี้ครับวันนี้นะครับตั้งขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับก็ถือว่าตั้งขึ้นมาค่อนข้างสูงพอสมควรและถึงแม้อียิปต์วันนี้เล่นในบ้านนะครับแต่จากสถิติแล้วนะครับแฮนดิแคปกำแพงสองครั้งที่ตั้งขึ้นมาครับต่ำสุดแค่หนึ่งลูกหนึ่งเมล็ดครับอียิปต์ยังไม่สามารถข้ามไปได้เลยค่ำคืนนี้ครับต่อให้เขาเล่นในบ้านก็จริงนะครับอันดับ ranking แตกต่างกันก็จริงแต่คิดว่านะครับไม่น่าจะข้ามกำแพงตรงนี้ไปได้นะครับน่าจะชนะกันแค่เฉือนๆครับและสี่คู่นี้ครับเป็นสี่คู่ที่ตีหยิบขึ้นมานะครับเพื่อให้พี่ๆพิเคราะห์พิจารณาเพียงเท่านั้นนะครับหากชอบแนวทางการวิเคราะห์แบบนี้ครับก็สามารถติดตามคลิปวิเคราะห์เต็มๆของตี๋น้อยร้อยสเต็ปได้ที่ช่องบอลเด็ดสเต็ปแตก V สอง ได้เลยนะครับ